สวัสดีครับ ผมหมอประเวชครับ เราพบกันทุกคืนวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่ม สำหรับคืนวันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เรามีนัดกันในหัวข้อ ฝึกทักษะเพื่อเตรียมก้าวสู่ New Normal นะครับ หัวข้อนี้ผมนำมาจาก การที่ได้รับเชิญไปพูดกับเครือข่ายคนไทยในต่างแดนโดย ทางกรมส่งเสริม สตรีและสถาบันครอบครัวนะครับ เขาให้ไปพูดเรื่องของการกลับเข้าสู่วิถีสังคมใหม่ ด้วย resilience นะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทย คำที่ใช้ในวงการสุขภาพจิตตอนนี้ก็คือความเข้มแข็งนะครับ แต่นั่นก็เป็นชุดทักษะที่จะเป็นประโยชน์กับการนำมาเพื่อเตรียม ก้าวเข้าสู่ New Normal ครับ วันนี้เราจะใช้เวลากันประมาณครึ่งชั่วโมง ตอบคำถามว่า เพื่อเตรียมตัวเราเข้าสู่ยุคที่จะต้องไม่เหมือนเดิม เรามีความรู้เรามีความสามารถและชุดทักษะอะไรที่ควรจะมี ซึ่งก็นำความรู้นี้มาจากความรู้ที่เกิดจากงานวิจัยที่ว่าด้วยเรื่องภาษาอังกฤษเรียกว่า resilience นะครับ ผม จะเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่า ใน โลกยุคปัจจุบันเนี่ยจริงๆการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น แต่ถ้าว่าเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่เป็น New Normal จากโควิด -19 เนี่ยหลายครั้งเราจะเป็นนึกถึงเรื่องของ work from home นะครับนึกถึง e-commerce นึกถึงการที่โลกดิจิทัลก้าวหน้าขึ้น และก็แน่นอนครับในด้านลบเราเห็นถึงความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้นใน หลายประเทศนะครับ เราจะพบเห็นถึงความระส่ำระสายของทางสังคม ที่เกิดจาก โควิด -19 ไปกระตุ้นให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงขึ้น โควิด -19 ยังกระตุ้นให้เห็นถึงปัญหาในแง่ของ supply chain นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันได้กระตุ้นให้เห็นถึงความสำคัญที่ประเทศจะต้องคำนึงถึงความมั่นคงด้านสุขภาพ ภูมิภาคต่างๆเกิดความตระหนักว่าถ้าเกิดภาวะวิกฤตแบบนี้ เขาไม่สามารถพึ่งตัวเองได้ เขาต้องพึ่งสินค้าพึ่งบริการนะครับจากประเทศอื่น ซึ่งก็ทำให้เกิดความตื่นตัว ดังนั้นหลังจากโควิด -19 คลี่คลายลงซึ่งอาจจะเป็นสำหรับประเทศบ้านเราและยุโรปอเมริกาอาจจะประมาณปีหน้านะครับแต่ถ้าจะเป็นทั่วโลกองค์การอนามัยโลกก็ประเมินว่าอาจจะอีก2ปีนะครับ แต่ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ย มันมี กระแสการเปลี่ยนแปลงลูกใหญ่ที่ดำเนินอยู่ ซึ่งเคยคุยกันนะครับเราเคยคุยกันถึงคำว่า VUCA นะครับ VUCA ท่านที่สนใจใส่คำว่า VUCA ท่านจะเห็นคำอธิบายนะครับแต่ถ้าแปลเป็นไทยก็คือโลกกำลังอยู่ในยุคของความผันผวน ความไม่แน่นอน ความซับซ้อน และความคลุมเครือไม่ชัดเจนนะครับ ด้วยสถานการณ์แบบนี้ก็จะทำให้การอยู่ในโลกอนาคตอันใกล้เนี่ย จะต้องมีความสามารถปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนสูงกว่าทุกยุคสมัยที่เราเคยรู้จักกันมานะครับ ไม่ต้องนับถึงเรื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่พยายามที่จะแยกออกจากกันในระบบเศรษฐกิจที่เรียกว่า decoupling นะครับ แล้วก็ยังมี กระแสของการต่อต้านระบบที่มีอยู่ในประเทศต่างๆอยู่เดิม ซึ่งภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า anti-establishment นะครับอะไรก็ตามที่ establish หรือว่า ก่อตั้งขึ้นมาแล้วเป็นสิ่งที่ อยู่ในระบบสังคมนั้นแล้วตอนนี้มีกระแสต่อต้านสิ่งที่เป็นสถาบันดั้งเดิม ที่มีอยู่ในประเทศต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมนะครับ กระแสพวกนี้จริงๆเราพอมองเห็นอยู่ แต่พอมีโควิด -19 เนี่ยมันกระแทกให้แรงขึ้นนะครับ นั้นถ้าถามว่าถ้าปีหน้าหลังจากเราฉีดวัคซีนในไทยได้ตามเป้าหมายซึ่งเราช่วยกันลุ้นนะครับว่าให้ได้ตามเป้าหมาย แล้วสังคมเริ่มกลับไปขับเคลื่อน เราก็รู้ดีว่ามันจะไม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับเราอาจจะลุ้นว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัว แต่เราก็รู้ดีว่ารูปแบบของเศรษฐกิจกำลังเปลี่ยนแปลง ซึ่งการมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีก็ส่งผลต่อ รูปแบบของงานส่งผลต่ออนาคต ตรงนี้ก็จะกลายเป็นโจทย์ที่เรารู้ดีว่ากลับ พ้นจากโควิดไปแล้ว มันไม่มีความปกติในแบบเดิม ก็เลยเป็นคำว่า New Normal โลกจะไม่เหมือนเดิม ซึ่งปัจจัยใหญ่ๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ร่วมกับโควิดที่มากระตุ้นให้รุนแรงขึ้นแถมยังเพิ่มประเด็นใหม่บางประเด็นเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของความมั่นคงของอาหารสุขภาพและก็ที่เมื่อสักครู่ได้พูดถึง global supply chain เนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างอาหารเนี่ยนะครับผมเคยพูดถึงสิงคโปร์ว่าก่อนหน้านี้เขาต้องพึ่งพิงอาหารจากประเทศอื่นๆนะครับตอนนี้ก็ยังพึ่งพิงอยู่ในปริมาณสูงนะครับ แต่โควิด -19 ทำให้เขาตระหนักว่าเขาต้องมีอาหารเป็นของตัวเองด้วยนะครับงั้นเขาก็ตั้งภาพวิสัยทัศน์ของประเทศว่าภายในปี 2030 เขาจะต้องมีอาหารสำหรับเลี้ยงประชากรของเขาได้ 30% ของความต้องการในประเทศนะครับ ซึ่งก็ยังน้อยอยู่นะครับแต่มันคือการพยายามที่จะพึ่งตัวเองได้ให้สามารถจัดการดูแลประชาชนในสภาวะวิกฤตซึ่งอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้อีกหลายเรื่องราวนะครับ การแพร่ระบาดของโควิด -19 ครั้งนี้จึงเป็น ตัว สร้างความตระหนัก แล้วก็เป็นตัวจุดประกายให้เกิดความตื่นตัวในหลายๆเรื่องซึ่งจะนำไปสู่ระลอกของการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นที่เราคุยกันถึง VUCA นะครับ VUCA ก็จะยังคงมีอยู่ เราพูดกันถึงเรื่องของกระแสความเหลื่อมล้ำซึ่งมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนรุ่นใหม่เกิดขึ้นในหลายประเทศนะครับโอกาสที่คนรุ่นใหม่จะมีที่ยืน จะมีการงานที่มั่นคงมีการเงินที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว ลงหลักปักฐานได้เนี่ยมันยากขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆนะครับ ประเทศที่ก้าวหน้าแล้วก็มีปัญหานี้เช่นกันนะครับ รวมถึงประเทศที่เรากำลังปลื้มเวลาที่ดูซีรีส์เช่นประเทศเกาหลีใต้นี่นะครับ ปรากฏการณ์นี้จึงเป็นปรากฏการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงปัญหาในเชิงระบบใหญ่ แล้วเรากำลังดีใจที่เราหวังว่าเราจะพ้นโควิดนะครับแต่เรากำลังจะเจอโจทย์ที่ยังรอคอยเราอยู่ข้างหน้าอยู่ดีนะครับ แน่นอนนะครับโจทย์ปัจจุบันหลายคนกำลังลำบากเรื่องอาหารการกินรายได้การงาน มันเป็นผลกระทบที่ก็ต้องอาศัยมาตรการของรัฐมาช่วย แต่การปรับตัวในระดับบุคคลเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้าง และมีทักษะอะไรที่จำเป็นเพื่อช่วยให้เราสามารถที่จะอยู่รอดได้ โดยมีความรู้สึกสนุกท้าทายและมีความสุขมีความสำเร็จ เหมาะในระดับที่เรารู้สึกพอใจนะครับอันนั้นก็จะกลายเป็น ชุดทักษะ ที่เราต้องการ และก็คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้แน่ๆก็คือว่า ถ้าเราไม่ได้กลับไป อยู่ในรูปแบบวิถีชีวิตในแบบเดิมนะครับแล้วอัตราเปลี่ยนแปลงมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่มันจะกระทบแต่ละส่วนที่แตกต่างกันนะครับส่วนใหญ่แล้วมันก็จะกระทบกับจุดที่เปราะบางอยู่เดิมกระทบกับภาค อุตสาหกรรม หรือบริการที่กำลังล้าสมัยนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องตีโจทย์ให้รู้ชัดว่ากระแสใหญ่กำลังเคลื่อนมากระทบเราอย่างไรนะครับเราในที่นี้แต่ละคนจะได้รับผลกระทบไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับอาชีพการงาน ธุรกิจที่ทำอุตสาหกรรมที่อยู่เนี่ยนะครับแต่ชุดทักษะที่ผมจะพูดถึงนี้เป็นชุดทักษะกลางที่ควรจะต้องมีกัน ทุกคนโดยเฉพาะรุ่นลูกหลานยิ่งจะต้องมีกันใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดถึงภาวะวิกฤตกับการฟื้นตัวนะครับว่าเวลาที่เราพูดถึงความสามารถในการฟื้นตัวหลังจากเราสะดุดล้มลงเนี่ยแล้วเราจะเก่งขึ้นแกร่งขึ้นเนี่ยอันเนี้ยคือแนวคิดของไอ้ตัว resilience หรือว่าตัวความเข้มแข็งทางใจนะครับ แล้วก็ได้เปิดประเด็นไว้ว่าให้ความสามารถในการจัดการปัญหาและวิกฤตและฟื้นกลับมาได้แถมเรียนรู้และเติบโตได้เนี่ยจะเป็นคุณสมบัติสำคัญนะครับ ในแนวคิดนี้นะครับเพื่อให้ง่ายกับการพูดคุย ผมจะเรียงประเด็นไว้ 6 ประเด็น ซึ่งก็นำมาจากความรู้เดิมที่ผมได้ ติดตามแล้วก็ได้ทำการศึกษาในพื้นที่นะครับกับกลุ่มเด็กนักเรียนกับคนที่จัดการชีวิตไม่ได้ 2 กลุ่มนะครับแล้วก็นำไปสู่โปรแกรมพัฒนาทักษะสำหรับบุคลากรแล้วก็ทักษะสำหรับพัฒนาเด็ก และวัยรุ่นนะครับ แต่ครั้งนี้จะมาเรียงใหม่โดยมองจากประเด็นของการเปลี่ยนแปลงที่มีวูก้าอยู่ข้างหลังนะครับอยู่เบื้องหลังนะครับ มีอยู่ด้วยกัน6ตัวหรือ6ทักษะนะครับ เรียงเลยนะครับตัวแรกครับเราต้องการความสามารถ ที่จะยอมรับความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ ท่านอาจจะงงเอ๊ะอันนี้มันต้องใช้ความสามารถด้วยเหรอเนี่ยนะครับปัญหาก็คืออย่างนี้ครับปัญหาก็คือมนุษย์เราจะมีกลไกทางจิต ที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะไม่อยากเชื่อว่ามันจะเปลี่ยน แล้วมีแนวโน้มที่จะต่อรองว่าไม่เปลี่ยนดีกว่านะครับคือพูดง่ายๆใจไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง กว่าจะเข้าสู่จุดที่ยอมรับความจริงได้เนี่ย มันจะต้องใช้เวลามากน้อยต่างกัน นั้นความสามารถของเราก็คือที่จะต้องมีก็คือเราจะทำยังไงให้เราสามารถดูสภาพข้อมูลความเป็นจริง แล้วสามารถยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วทันการนะครับเพราะเรายิ่งยอมรับความเป็นจริงใหม่ได้เร็วเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งปรับตัวและจัดการกับโจทย์ใหม่ได้เร็วเท่านั้นนะครับแต่กระบวนการทางจิตใจของคนเราเนี่ยมันจะมาขวางอยู่นะครับซึ่งการขวางนี่เนี่ยมีขั้นตอนที่เราเคยคุยกันไปในไลฟ์ตอนก่อนๆนะครับขั้นแรกก็คือช็อกไม่อยากเชื่อว่ามันเป็นจริงนะครับ เหมือนฝัน จากนั้นก็จะมีความรู้สึกต่อรองมีความรู้สึกไม่พอใจ มีความรู้สึกสูญเสียแล้วก็เศร้าใจนะครับ กว่าจะยอมรับความจริงได้เนี่ยเร็วช้าต่างกันนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องการจะเรียกว่ามันเป็น mindset หนึ่งก็ได้นะครับในการยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นดูข้อมูลดูแนวโน้มนะครับแล้วก็รู้ว่านี่มันไม่ใช่เรื่องชั่วคราว นี่มันเป็นแนวโน้มใหญ่ ที่ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบ มันจะเป็นเช่นนั้นนะครับดังนั้น คนที่สามารถยอมรับความเป็นจริงได้เร็ว ก็จะเห็นโอกาส แล้วก็จะสามารถปรับตัวได้เร็วดังนั้นนี่จึงเป็นข้อแรกที่ผมคิดว่าการที่เราจะมีทักษะในการก้าวเข้าสู่ New Normal เนี่ยควรจะต้องฝึกเรียนรู้ที่จะดูข้อมูลความเป็นจริงและยอมรับมันให้ทันนะครับเพราะมันจะเปลี่ยนเร็วนะครับ 2ครับในการที่เราจะยอมรับแล้วก็เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเนี่ยนะครับเราต้องการการรู้จักตัวเอง การรู้ว่าตัวเองมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไร การรู้ว่าตัวเองมีความต้องการอะไรมีศักยภาพด้านไหนนะครับ ซึ่งการรู้ตัวเองเนี่ยถ้าเรารู้จักตัวเองด้วยดีนะครับมันจะนำมาซึ่งการรู้จักเลือกว่าจะไปทำอะไร แล้วก็เลี่ยงจากอะไรนะครับมันจึงจะสะสมความสำเร็จ แล้วก็มันจะนำไปสู่ความเชื่อมั่น นั้นในข้อ2นี้ก็คือการรู้จักตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเอง ในเรื่องของการเรียนรู้และปรับตัวนะครับ คนที่มี การรู้จักตัวเองก็แปลว่าเขาจะมีประสบการณ์ที่หลากหลายและสังเกตตัวเองได้ว่าตัวเองทำอะไรได้ดีทำอะไรแล้วรู้สึกไม่ค่อยคล่องแต่อยากจะฝึกให้เก่งแต่ก็จะได้ระดับหนึ่งอันไหนที่ทำได้ดีก็จะคิดว่าเราจะใช้ชีวิตโดยใช้จุดแข็งตัวนี้ยังไงเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับรู้ดีว่าถ้าจำเป็นต้องเรียนเราก็เรียนรู้และพัฒนาได้ อย่างน้อยที่สุดเราก็ทำให้มันไม่เป็นจุดอ่อนได้นะครับ การที่เราจะรู้จักตัวเองแบบนี้เนี่ย จึงจำเป็นที่จะต้องอาศัยประสบการณ์ความสำเร็จ ซึ่งถ้าเราเป็นพ่อแม่เราก็ต้องช่วยให้ลูกได้มีโอกาสลองได้มีโอกาสสำเร็จได้มีโอกาสสำรวจและสังเกตตัวเองนะครับแต่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็ต้องสังเกตทบทวนดูว่าชีวิตเราที่มาถึงตรงนี้มันมีอะไรดีๆบ้าง สิ่งเหล่านั้นก็คือทรัพยากรภายในตัวเรา เวลาที่เราเจอกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเรารู้ดีว่าเรามีต้นทุนอะไรบ้างซึ่งต้นทุนเหล่านี้ก็จะเป็นเหมือนความเชื่อมั่น ที่จะพาเรา ผ่านการเปลี่ยนแปลงนะครับด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่แล้วก็ปรับตัวกับสิ่งใหม่นะครับ ความสามารถนี้เนี่ย เป็นที่น่าเสียดายว่าในระบบการศึกษาไทยปัจจุบันไม่ได้เน้นนะครับคือระบบการศึกษาเนี่ยจะเน้นให้ไปรู้จักวิชาการเป็นเรื่องๆแต่ไม่ค่อยได้สอนให้รู้จักตัวเองนะครับเมื่อไม่นานมานี้ผมมีโอกาสคุยกับวัยรุ่นคนหนึ่งเกี่ยวกับหนังสือเล่มที่ผมพูดถึงนะครับหนังสือเรื่องของสงครามเย็นนะครับของอาจารย์กนกรัตน์เนี่ยผมก็เอาประเด็นในนี้ไปลองคุยแย่กับวัยรุ่นที่ใกล้ตัวคนหนึ่ง เขาก็บอกว่าจริงๆเขารู้สึกเหมือนกันว่าระบบการศึกษาไม่ได้ช่วยให้เขารู้จักตัวเองมากขึ้นเขาอยากจะให้ระบบการศึกษาเนี่ยมีกระบวนการที่ทำให้เขารู้จักตัวเองเพื่อเขาจะได้รู้ว่าเขาจะวางตัวเองยังไงในอนาคตซึ่งเป็นความต้องการที่สำคัญมากของวัยนี้นะครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าเสียดายที่เรายังขาดกระบวนการนี้ ดังนั้นถ้าเรายังไม่มีกระบวนการนี้ผมก็เชื่อว่าโลกอนาคตคนไทยจะมีปัญหาการปรับตัวเรื่องนี้นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ซึ่งคนอายุเฉลี่ยในการฟังรายการนี้อยู่ที่วัย 40 เนี่ย ผมเชื่อว่าประสบการณ์ชีวิตของคุณมีมากพอที่คุณจะรู้ตัวเองในระดับหนึ่ง คุณอาจจะไม่มั่นใจบางเรื่องครับแต่ขอให้รู้ไว้ว่ามีแต่การเรียนรู้ตัวเองและเพิ่มความเชื่อมั่นว่าเราจะเรียนรู้อะไรก็ได้ถ้าจำเป็นเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นความสามารถที่สำคัญมาก เพราะคุณจะมีความเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าเราจะชอบไม่ชอบ เราก็ยังรู้ว่าเราควรจะวางตัวยังไงเราจะต้องเรียนรู้อะไรแล้วเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งนั้นนะครับ อันนี้คือข้อ2นะครับ3ก็คือในโลกยุคอนาคตเนี่ยมันจะมีปัญหาใหม่ๆมันจะมีเรื่องที่ซับซ้อนมันจะมีสิ่งที่ไม่คุ้นเคย เต็มไปหมดนะครับนั้นเราต้องการชุดทักษะในการจัดการปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ ปัญหาใหม่ๆปัญหาที่เราไม่คุ้นเคยซึ่งถ้าคุณฟังหัวข้อนี้แล้วคุณอาจจะจำได้นะครับว่าผมเคยหยิบเอาหัวข้อนี้มาขยายพูดเป็นการไลฟ์ครั้งหนึ่งไปแล้วก็คือทักษะการจัดการปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ ในความที่โลกเปลี่ยนแปลงและมีความซับซ้อนมากขึ้นปัญหาก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นกว่าเดิม หน้าตาของปัญหาที่เราจะเจอเนี่ยมันจะเปลี่ยนหน้าตาไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในกระบวนการคิดในการแก้ปัญหาเนี่ย มันจะยังเหมือนเดิมนะครับก็คือเราเจออะไรก็ตามเราก็ต้องเริ่มต้นจากการทำความรู้จักและเข้าใจในความเป็นปัญหาของสิ่งนั้นก่อน ซึ่งตัวนี้ก็จะผสมกับความสามารถในการเรียนรู้นะครับรวบรวมข้อมูลประมวล ทำความเข้าใจในปัญหาก่อนที่จะไปดูว่ามันมีทางเลือกอะไรบ้าง ซึ่งในหลักของทางเลือกก็คือเรายิ่งชัดในตัวเลือกมากเท่าไหร่ ก็จะช่วยให้เรามีความสามารถในการตัดสินใจได้ดีเท่านั้น จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการลงมือแก้โดยยอมรับว่าบางอย่างเราควบคุมไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องยอมรับมันตามข้อ1แล้วก็บางอย่างที่เราควบคุมได้ เราจะต้องโฟกัสและเรียนรู้ที่จะลงมือทำให้ดีนะครับ ข้อนี้จึงเป็นข้อของ การเข้าใจขั้นตอนการแก้ปัญหาให้เป็นระบบ แล้วไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามเรามีหลักคิดชุดนั้นอย่างถูกต้อง โจทย์อะไรก็ตามซับซ้อนแค่ไหน ขั้นตอนการแก้ปัญหายังคงเหมือนเดิมนะครับมันแค่ว่าเรารู้ในเรื่องนั้นมากน้อยแค่ไหนมันมีข้อมูลใหม่ที่เราต้องการเรียนรู้มากเพียงใดนะครับแต่หลักคิดในการแก้ปัญหายังเหมือนเดิมครับ 4 ครับ เราต้องการความสามารถหรือทักษะในการดูแลตัวเองในทุกสถานการณ์และดูแลสายสัมพันธ์คนรอบตัว นะครับข้อนี้ผมรวมกันไปเลยเพื่อให้จำนวนข้อมันน้อยนะครับจริงๆเนื้อมันไม่ค่อยเหมือนกันการดูแลตัวเองเนี่ยก็คือการ พื้นฐานนะครับกินนอนออกกำลังกาย แล้วก็การสามารถที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขอย่างง่าย การใส่ใจคนรอบข้าง การสำนึกขอบคุณในสรรพสิ่ง การรู้ว่าอะไรสำคัญสำหรับตัวเอง แล้วก็การใส่ใจที่ทำให้เรามีคนเกื้อกูลกัน แบ่งปันช่วยเหลือ มีคนต้องการความช่วยเหลือเราช่วยเขาเราต้องการความช่วยเหลือเรามีคนช่วยเรานะครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราลดความโดดเดี่ยวแล้วก็มีความอุ่นใจในวันที่เกิดสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ในวันที่คลื่นของการเปลี่ยนแปลงมากระทบถูกเราแรงเนี่ย การที่เรามีเพื่อนฝูงคนรู้จักที่หลากหลายวงการหลากหลายอาชีพเราจะได้รับความรู้ข้อมูลที่หลากหลายนะครับเราจะติดตามความเป็นไปได้ชัดขึ้น แล้วถ้ามันกระทบแรงมาที่จุดเราเราก็มีเพื่อนที่อยู่จุดอื่นมาช่วยกันนะครับอันนี้ก็คือการอาศัยเครือข่ายเพื่อช่วยกันรับ นะครับช่วยกันรับผลกระทบ ซึ่งแน่นอนว่าถ้ากลไกสังคมมีสิ่งเหล่านี้นะครับคือมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีชุมชนที่ดีตรงนี้ก็จะช่วยให้ ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจัดการได้ง่ายขึ้น ในระดับบุคคลก็คือเราต้องดูแลตัวเองเป็นแล้วก็เราต้องไม่ปิดตัวนะครับเราต้องสามารถที่จะ เกื้อกูลและมีมิตรภาพกับคนในหลากหลายวงการเพื่อทำให้เรารู้ทันกับการเปลี่ยนแปลงและเพื่อทำให้เรามีแหล่งช่วยเหลือที่หลากหลาย รวมถึงได้มีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะครับ อันนี้คือข้อที่4นะครับ ข้อที่5ก็คือทั้งหมดเมื่อมีแล้วเนี่ยในความเป็นจริงใหม่ นะครับในการรู้จักตัวเองนะครับในการแก้ปัญหาในการมีเพื่อนฝูงสายใยและดูแลตัวเองเป็นเนี่ยเราต้องปรับเป้าหมายในชีวิตของเราไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับมันมีเป้าหมายระยะยาวเป้าหมายระยะกลางเป้าหมายระยะสั้นใช่ไหมครับเป้าหมายยาวสุดก็อาจจะเป็นว่าเราอยากจะตายจากโลกนี้ไปยังไงนะครับ เราอยากจะทิ้งอะไรไว้เบื้องหลัง ให้กับชนรุ่นหลังบ้างนะครับเป้าหมายระยะกลางๆหน่อยนึงอาจจะหมายถึงสัก5ปีข้างหน้าเนี่ยเราตั้งใจจะไปยืนอยู่ตรงไหน ในกระแสการเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่นถ้าสมมุติว่าคุณอายุ40กว่าเนี่ยคุณอาจจะต้องนึกถึงการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะต้องนึกถึง งานใหม่หรือการไปหาอะไรทำด้วยตัวเองการเกษียณพวกนี้ล้วนแล้วแต่ต้องการเป้าหมายที่เป็นระยะ ค่อนไปทางยาวหน่อยหนึ่งแล้วก็ภายใน เป้าภายในเวลาปีหรือไม่กี่เดือนก็ต้องมีนะครับว่า เช่นตอนนี้ เรากำลังอยู่ในช่วงที่เรากำลังลุ้นที่จะได้รับฉีดวัคซีนกันนะครับมันก็เริ่มมีความชัดเจนว่าเราควรจะได้ฉีดอย่างน้อยก็ในครึ่งปีหลังนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะไม่มีปัญหาวัคซีนกันฉะนั้นมันก็สามารถทำให้เราพอจะมองเห็นว่าเราจะขยับต่อยังไงได้นะครับ ไม่ว่าจะช้าจะเร็ววัคซีนก็มาฉีดทั่วถึงนะครับ แล้วก็ เราก็จะต้องเดินหน้าต่อดังนั้นเราต้องมีเป้าหมายบางอย่างทำให้เรารู้ว่าเราจะเอาพลังงานของเราไปโฟกัสที่ไหนนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ผมมีโอกาสคุยกับ คนไทยในญี่ปุ่นคำว่าไม่นานมานี้จริงๆก็คือเมื่อวานนี้กับวันนี้นะครับ ผมก็ถามเขาว่าแต่ละคนได้รับการฉีดวัคซีนหรือยังนะครับส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับผมถามบุคลากรทางการทูตในสถานทูตนะครับ ข้าราชการผู้ใหญ่เขาก็ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยฉีดวัคซีนไปได้ 2% นะครับ 2% ของประชากรนะครับ แล้วก็ ข่าวล่าสุดวันก่อน ที่ไต้หวันครับไต้หวันตอนนี้ฉีดวัคซีนไปได้ 1% ของประชากรนะครับ วันก่อนลูกผมก็ถามว่าเอ๊ะแล้วประเทศไทยได้กี่เปอร์เซ็นต์เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับรู้แต่ว่าเราก็ไม่ได้เยอะนักนะครับแต่มีประเทศอีกเยอะมากที่ก็ไม่ได้เยอะนักแล้วก็มีประเทศบางประเทศที่ทำได้ดีส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่รวยญี่ปุ่นนี่เป็นกรณีที่แปลกหน่อยหนึ่งนะครับเขารวยแต่ว่าเขาฉีดได้แค่ 2% ตอนนี้นะครับกลับมาเรื่องเป้าหมายเนี่ยนะครับพูดออกนอกเรื่องไปหน่อยนึงเป้าหมายก็คือว่า แต่ละขณะเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง รับความจริง รู้จักตัวเอง แล้วตั้งเป้าหมายใหม่ให้มันเหมาะกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป แต่ภาพรวมยาวๆ เรายังมองชีวิตเป็นภาพเชื่อมโยง ก็คือปลายทางชีวิตเราอยากจะมีชีวิตยังไงใช่ไหมครับ แต่รายละเอียดระหว่างทางเนี่ยเราต้องปรับไปเรื่อยๆตามความเป็นจริง แต่ตรงนั้นมันเป็นรายละเอียดของการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามทางนะครับ สุดท้ายก็คือความเป็นมนุษย์ของเรา เราอยากจะจบชีวิตยังไงก็จะเป็นปลายทางนะครับ ในเป้าหมายนี้เนี่ยหลักสำคัญก็คือในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ เราอย่าตั้งเป้าปลายทางที่ชัดและละเอียดเกินไป เพราะเราไม่รู้ว่ามีตัวแปรอะไรมากระทบบ้างนะครับ แน่นอนนะเรามีการเรียนว่าเป้าหมายที่ดีควรจะมีความชัดเจนนะครับ แต่เป้าที่ชัดจริงๆควรจะเป็นเป้าในเชิงกระบวนการที่เราลงมือทำโดยรู้ทิศทางว่าเรากำลังจะไปไหนนะครับ ส่วนมันจะไปได้ยังไงในรายละเอียด หรือจะไปถึงตรงไหนเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้บางทีบอกยากเหมือนกันนะครับ ความเข้าใจในการตั้งเป้าหมายให้เป็น การมีศิลปะในการตั้งเป้าหมายชีวิตก็จะเป็นทักษะที่สำคัญนะครับ ผมเจอคนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งนะครับ เขาสามารถที่จะบอกได้ถึงความจริงๆไม่ใช่เฉพาะคนรุ่นใหม่ครับ คนทุกรุ่นที่เคยเจอนะครับ หลายคนสามารถบอกได้ว่าเขาไม่ชอบอะไรนะครับ แต่เขาบอกไม่ได้ว่าเขาต้องการอะไรที่เป็นรูปธรรม แล้วที่สำคัญก็คือ เขาบอกไม่ได้ว่าเขาจะลงมือทำอะไร เพื่อไปถึงเป้าหมายตัวนั้นนะครับ อันนี้เป็นส่วนขาดที่สำคัญ หลายคนถ้าพ่อแม่ไม่ได้ใส่ใจให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ จะบ่นเก่ง จะรู้ว่ามีปัญหาแล้วไม่พอใจ แต่ไม่บอกว่าจะเดินยังไงด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่กล้ารับผิดชอบด้วยนะครับ นั้นไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ขอให้คุณเรียนรู้ที่จะตั้งเป้าหมายเป็น แล้วฝึกครับ ฝึกว่าเอ๊ะแล้วเมื่อเราตั้งเป้าหมายแบบนี้แล้วมันบรรลุไหม มันได้ผลไหมนะครับ แล้วเรียนรู้กระบวนการตั้งเป้าหมายให้ดีครับ เพราะการตั้งเป้าหมายให้ดีอยู่เสมอ ภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เราจะรู้ดีว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรายังคงมีความรู้สึกสนุกได้ มีความรู้สึกท้าทายได้ เพราะเป้าหมายที่ดีมันจะเป็นตัวล่อให้เราเล่นสนุกกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือเรารู้ว่ามันเปลี่ยนไป เราก็ตั้งเป้าแบบนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ เราปรับตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้างี้สนุกครับ แต่ถ้าเรายึดกับเป้าหมายที่เราอยากได้แบบแข็งตัวมากนะครับ พอมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะยอมรับได้ยากครับ เป้าหมายในยุคที่มีความไม่แน่นอน จึงจะต้องเป็นเป้าหมายที่มีความยืดหยุ่น แต่ก็ชัดเจนในภาพระยะยาวนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องให้เวลากับศิลปะการตั้งเป้าหมายชีวิต การตั้งเป้าหมายในงาน ความสัมพันธ์ สุขภาพนะครับ เป็นเรื่องดีๆที่เราจะต้องฝึกครับ สุดท้ายนะครับสำหรับทักษะตัวสุดท้ายที่ 6 ก็คือ เป็นทักษะที่ไม่ค่อยได้พูดถึงกันมากนักนะครับ คือความอดทนและความเพียรพยายาม พอถึงที่สุดเรารู้ดีว่าเวลาที่เราเจอกับการเปลี่ยนแปลงเราต้องปรับตัวครับและเวลาเราปรับตัวเนี่ยช่วงแรกมันจะช้าหน่อยนึงนะครับภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า learning curve นะครับคือเวลาเราเรียนรู้อะไรใหม่มันจะเสียเวลาเรียนช่วงแรกช้าหน่อยนึงพอเราเรียนรู้ดีปุ๊บมันจะพุ่งขึ้นเร็วนะครับนั้นเวลาที่เราเจอกับงานการเปลี่ยนแปลงเราต้องอดทนเราต้องมีความเพียร แล้วเราต้อง อึดในการที่เราจะทำมันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีความสำเร็จในแต่ละก้าวแต่ละก้าวที่ไม่ต้องใหญ่เกินนะครับให้ความสำเร็จเล็กๆพวกนี้เนี่ยแหละครับที่จะเติมให้เรามีพลัง และพลังพวกนี้แหละครับจะทำให้เราไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับนั้นในทักษะ6ตัวนี้นะครับ ดูเหมือนว่าแต่ละตัวมันแยกตักกันแต่จริงๆทุกตัวมันสัมพันธ์ถึงกันนะครับผมจะทวนอีกทีหนึ่งนะครับตัวแรกก็คือเราต้องเร็วกับการยอมรับความจริงที่เปลี่ยนไปนะครับเพื่อเราจะได้ ปรับตัวเองและเป้าหมายใหม่ให้เหมาะสมกับความเป็นจริงใช่ไหมครับ2คือเราต้องรู้จักตัวเองให้ดีมากๆแล้วก็มีความเชื่อมั่นในการเรียนรู้ของตัวเองนะครับดูแลสมองของตัวเองให้ดีเพราะว่า สมองคืออวัยวะสำคัญในการเรียนรู้นะครับ และที่สำคัญก็คือเราต้องรู้ว่าเราเรียนรู้อย่างไงนะครับซึ่งเป็นวิชาสำคัญมากว่าตัวเรามีความถนัดด้วยวิธีการเรียนรู้อย่างไรแต่ละคนจะเรียนรู้ไม่เหมือนกันต้องเข้าใจกระบวนการเรียนรู้ของตัวเองนะครับเพื่อเราจะได้มั่นใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราเรียนรู้และปรับตัวได้เสมอนะครับ3คือฝึกแก้ปัญหาให้เป็นระบบเพราะว่าปัญหาที่ซับซ้อนยังไงก็ตามขั้นตอนมันเหมือนกันนะครับเราจะมองทะลุ เพียงแต่เรารู้ว่าเราขาดข้อมูลอะไรขอเวลาหน่อยหนึ่งนะครับ4ก็คือดูแลตัวเองและสายสัมพันธ์5ก็คือฝึกตั้งเป้าหมายให้เป็น นะครับ 6อดทนครับเวลาที่เราเริ่มต้นใหม่เวลาที่เราปรับตัว เราต้องมีศิลปะของการสร้างความรู้สึกฮึกเหิม ด้วยการอดทน มีความสำเร็จเล็กๆแล้วก็ปรับ เดินต่อนะครับมีแรงฮึดเดินต่อนะครับ เหมือนอย่างที่ ปราชญ์โบราณของจีนท่านหนึ่งพูดไว้ว่า หนทางไกลหมื่นลี้เริ่มต้นที่การเดินก้าวแรกนะครับ6ตัวที่ผมพูดมาเนี่ยอยู่ภายใต้แนวคิด ของความที่เราจะเข้มแข็งและปรับตัวได้กับโลก ที่เป็น New Normal หลังโควิด มันไม่ใช่เรื่องโควิดอย่างเดียวครับมันมีอีกหลายเรื่องที่กำลัง สร้างการเปลี่ยนแปลงขึ้นในโลกใบนี้ แล้วนี่เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องเตรียมตัวให้ดีไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าท่านมีลูกหลาน ท่านก็จำเป็นที่จะต้อง เตรียมลูกหลานให้มีความพร้อมกับสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นกันครับ